เอ้ย สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไป เที่ยววัดมณีวงศ์นะครับ วันนี้เป็นวันหวยออกนะครับ วันนี้วันที่หนึ่งเดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านในกันนะครับ โอ้นี่มีการปรับปรุงใหม่นะเนี่ยโอ้ยังไม่เสร็จเลยเอาอันนี้อันนี้ทำใหม่ เป็นพญานาคใหม่ครับซุ้มนี้ครับทำใหม่เลยเนี่ย นี่ก็เป็นบริเวณทางเข้านะครับผมครับนี่เลย เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในครับผมครับ ว่าจะมีความสวยสดงดงามแค่ไหนครับ คือผมมาครั้งก่อนก็ หลายปีแล้วไม่มาครับเดี๋ยวมาดู อันนี้ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผมเดือนมิถุนายนนะผมครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับข้างในเป็นไงบ้างครับ ยังสวยงามเหมือนเดิมไหมนะครับ
อุณหภูมิบริการต้องการได้นะครับ
นี่ครับ
ช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้ป่วยติดเตียงนะครับ เป็นอาหารกลางวันเด็กนักเรียนนะจ๊ะ
นี่เลยครับผมโอ้บรรยากาศลมเย็นนะครับตอนนี้ เวลาน่าจะจะห้าโมงแล้วใกล้จะปิดแล้วนะครับตอนนี้สี่โมงครึ่งแล้ว
เราพูดในไม่ได้บนบทหลังไทยกันนะคะทำบุญนำศรัทธาได้เลยค่ะ
โอ้นี่ครับดูครับกว้างขวางใหญ่โตครับผมดูครับ ใหญ่มากนะครับผมครับ เข้ามาในนี้นี่เย็นสบายครับผมครับดูครับบรรยากาศ ดีมากๆเลยครับทำเนรมิตขึ้นมาให้เป็น เหมือนในจินตนาการเลยครับผมครับ ตรงนี้เป็น ความสวยงามสะอาดนะครับ ซุ้มพญานาคตรงนี้นะครับ ข้างในก็จะสวยงามอีกแบบหนึ่งครับเป็นพญานาคเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวพาชมไปเรื่อยๆครับบรรยากาศ อันนี้ก็ถือว่านี่ครับ นี่เลยนะครับโอ้โหดูครับพระยาว อันนี้พระประจำวันนะครับตรงโน้นนะครับ ไล่ไปเลยอันนี้เป็น นี่นะครับ นี่เราใส่นี่ครับวันนี้ครับ
ใส่ไง
อันนี้เป็นอะไร
วันวันไหนเนี่ย
ใส่ไปเลยตามวันไปเลยใส่ตามทุกทุกทุกอันเนี่ย ใส่ไปนู่นครบบาทไหมครบไหมไม่เอาตามมาเอาไม่
มีเหรียญสองบาท
ไม่ได้ใส่ไปเลยแหละเรา ใส่ครบบาทไปเลย นี่เลยครับใส่ไปเรื่อยๆครับ
ไม่พอพ่อ
ไม่เป็นไร หมดแล้ว มีไหมครับอีก
ก็พ่อให้ใส่อ่ะ
อีกสองบาทมีไหม หมดแล้วไม่เป็นไร หมดแล้วหมดแล้ว อันนี้นะครับก็เป็น สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับเป็นรูปปั้นนะ ก็ถือว่านิรมิตออกมาสวยงามนะฮะ สวยๆงดงามเลยนะครับ อันนี้เป็นรูปปั้นนะครับนี่เลยครับ เย็นสบายครับเข้ามาในนี่นะครับ เดี๋ยวรอนะครับ ทีมงานพวกเรา มากันมาใกล้ก็คือมาใกล้จะมืดแล้วนะครับ ซุ้มพญานาคด้านหลังนี่สวยมากครับดูครับ มาครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในครับผมครับ วันนี้ก็จะคนก็มาเยอะทุกวันนะที่นี่ครับ วันนี้เป็น ปีสองพันยี่สิบห้าครับอยู่ข้างในครับ อ่า ดูลาเลย ไปเลยครับ นี่เลย เราจะเป็นพญานาคครับผมครับ อันนี้ถือว่าเป็น พญานาคน่าจะโอ้เยอะมากเลยแหละนะครับ อืมผมนี่วานี่เลยครับ ดูความเป็นพญานาคที่นี่ครับ เยอะจริงๆครับผมครับพญานาคสีเงินนะครับผมครับ เราไปทางขวานั่น ทางขวาครับ อ่านะครับ ก่อสร้างได้มีความสวยสดงดงามครับผมครับนี่นี่ครับวัดมณีวงศ์นะครับ อันนี้ก็คือปางห้ามญาตินะครับ พญานาคสีเงินเลยฮะ เข้าไปข้างในครับผมครับบรรยากาศสวยๆวันนี้ครับ ใครมีความศรัทธาด้านพญานาคก็มาที่นี่ได้ครับวัดมณีวงศ์ ไปครับผมไปกันต่อเลยฮะ
อ๋อระวังนะเดี๋ยวหัวชน
นี่เลยครับ ถือว่า สวยสวยงดงามฮะ นี่เลยครับ นี่เลย เป็นวังนาคาแล้วที่นี่ครับ ดูครับยิ่งใหญ่อลังการครับดูครับ เหมือนเมืองบาดาลอย่างนั้นอย่างนั้นนะ ผมว่านะ พญานาคเนี่ยเหมือน น่าจะ บูรณะใหม่ครับผมว่าผมมาครั้งก่อนนี่ไม่เงาสวยงามขนาดนี้ นี่น่าจะบูรณะใหม่ละดูครับ เย็นสบายครับในนี้ครับ โอ้ โอ้นี่ฟิวแดงหน้าพ่นไฟเนี่ย พ่นน้ำพ่น เลย ไปกันต่อ ไปเรื่อยไปเรื่อยๆดูครับ วังนาคา นี่ถือว่าวังนาคาจริงๆครับผมเยอะมากครับผมครับน่าจะมีเป็นล้านๆตัว ที่นี่ โอ้อลังการงานสร้างครับ
เย็น
อลังการงานสร้างมากเลยฮะ เป็นล้านล้านองค์เลยนะพญานาคนะ เยอะมากจริงๆ โอ้นี่คือคือวันนี้คือน้ำน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไหลมาจาก เทือกเทือกเขาฟิว ฟิวนี่ น้ำศักดิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์เลยนะ ตรงนี้เย็นไป โอ้นี่ครับดูครับ ดูครับเนรมิตได้ดีมากฮะ วังนาคา ครั้งก่อนเรามาไม่ไม่ใหม่อย่างนี้เขาทำใหม่อ่ะเห็นว่าเหมือนบูบูรณะใหม่อ่ะ โอ้นี่ผมให้ให้ผมเรียกชื่อเรียกไม่ถูกเลยมันชื่อไหนบ้างนะ <laughs> เรียกไม่ถูกเลยฮะบางชนพญานาคนะครับ โอ้นี่ครับทางสมบัตินะครับ ตรงนี้เลยฮะโอ้ ทางสมบัติอยู่ตรงนี้เลยฮะ
อ๋อหลบหลบหลบ
นี่เลยครับโอ้สมบัติเพียบเลยตรงนี้ เข็มขัดเยอะแยะเลยฮะ ไปกันต่อครับ โอ้ก็ถือว่านะครับครั้งนี้เหมือน อ่าน่าน่าน่าจะมีการบูรณะใหม่นะครับ ครั้งก่อนเนี่ยผมมาเนี่ยไม่ไม่เงาเงางามขนาดนี้นะครับเดี๋ยวหน้าครั้งนี้ถือว่า สวยงามครับผม แต่น่าจะเป็นลงสีใหม่แล้วก็กากเพชรลงใหม่นะ
ไม่เยอะกว่าเดิมอีก
สวยงามมากนะครั้งนี้นะครับ ตรงนี้ไม่มีค่าเข้าชมนะครับถือว่าเข้าชมฟรีได้เลยนะครับ ที่วัดมณีวงศ์แล้วทำบุญแล้วแต่กำลังศรัทธาได้เลยนะครับ ใครที่มีความศรัทธาด้านพญานาคนะครับก็สามารถมา ที่นี่ได้นะครับ เลยครับ นี่เลยครับโอ้โหสวยครับ ดูครับโอ้พระสวยเลย นี่เลยครับ โอ้อลังการงานสร้างมากครับดูครับยิ่งใหญ่ครับ
ขึ้นมาด้านบนเลยครับท่านที่จะออกเดินเข้าด้านในนะครับ
ร้อยบาทได้กำไรด้วยนะคะ
เดี๋ยวให้ลูกสาวทำบุญนะครับผมครับวันนี้นะครับ ยิ่งใหญ่สวยงามมากครับ โอ้โห หนักเลย
มามามา
เชิญพี่เพื่อนอยากไป
มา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 ลูกมา
พี่ไปเลย อย่าเลย เพื่อนเพื่อนหน่อยนะโต้แน่
รับพรก่อนนะครับ
มาเตภวะวันตรายโย สุขีเอกายุโกภวะอภิวาทนาสิเลสเนจะโอตาปจาติโนจาตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
ด้านหลังก็หยับมาไปใกล้ครับ
คุณรักษาเทวดาคุ้มครอง
พระองค์ใหญ่มากๆเลยครับดูครับ ใหญ่จริงครับอลังการ ไปครับ ไปกันต่อครับผม
เขาชอบมาแบบล่องลอยอะมาแบบไม่ไม่เข้าใจเองว่าอะไรวะ
นี่ครับทางสมบัติโอ้โหนี่ โจรสลัดมาไม่ได้นะอย่างเงี้ย
แยกตัวไหมไม่ตัว
ดูครับสมบัติเยอะแยะครับมากมาย จ่ายคลองครับตรงนี้ครับนู่นเลยครับ นี่เข็มขัด โอ้ใหญ่มาก โอ้นี่ปิดทองหลังพระนะเนี่ยโอ้โหนี่เลย
โอ้เนี่ยนะมหาศาลเลยนะ
นี่ดูหลังพระครับดูครับโอ้ยนู่น
อืมอลังการ
ใช่อลังการมากครับ โอ้สมบัติพี่ เอาไปไม่ได้ต้องเอามาคืนนะเนี่ย ใช่ ทางออก เราต้องวนออกมาไหมเราออกเราออกนี่มา โอ้อลังการงานสร้างจริงๆอ่ะ โอ้นี่ครับ ดูต้น พญานาคนี่เลย โอ้ครับผม ใหญ่มากๆ โอ้นี่เลยโอ้มุมนี้สวย โอ้มุมนี้สวยมากครับ นี่เลย ใหญ่อย่างนี้นะฮะ เอาไปนู่นเลย นู่น โอ้ ยอดยอด โอ้ถือว่าสวยงามมากครับ อลังการงานสร้างจริงครับถือว่า สุดจริงนะครับผมครับคนที่สร้างนะครับ นี่ครับพญานาคตัวนี้ มาถึงนี่ครับดูหางมันนี่มานี่เลย ไปครับผมครับโอ้โห
เนี่ยถ่ายได้ปะบอกโอเค
นี่เลยครับดูครับความยิ่งใหญ่อลังการ
อ๋อเนี่ยตอนนี้ถ่ายได้พ่อดูดิพระพุทธเจ้าบอกว่าโอเคพ่อ
อุ้ยสี
ไหน
เนี่ยตรงนู้น
ไฟเปลี่ยนสี
ดูดิ
นะเขาบอกว่าโอเคอ่ะถ่ายได้
อ๋อนี่ฮะ โอเค
ทันไหม
ฟางตกหลุม
ใหญ่อลังการนะผมครับ
เอมาเปิด
เอาสีมาเปลี่ยนได้
จะไปไปต่อหรือพอสมี
ท่านพระบอกว่า ใน
โอเคถ่ายได้
ช่วงนี้เป็นยังไงครับโอ้ช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย ท่านบอกว่าโอเค นี่ครับสบายใจ
ไปต่อหรือพอสมี
ช่วงนี้โอเคอยู่
ช่วงนี้โอเคอยู่
ได้เศรษฐกิจตกต่ำหน่อย
โอ้นี่หางมานี่เลย หางอยู่นี่โอ้โหนี่วิว ที่อยู่ในภาพยนตร์เรื่องนานาคีป่ะเนี่ย
นาคี ไม่น่าไม่ใช่
พวกเนี้ย สีสีแดงอ่ะพิวใช่ไหมนี่ครับสำหรับการมาเที่ยววัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายกวันนี้ นะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับ ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมครับผมครับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม